ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาช่วงเช้าวันนี้ 25 มกราคม 2568 อากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและก็คลื่นลมมีกำลังแรง ในช่วง 26-28 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะส่งผลกระทบกับบริเวณประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้อุณหภูมิจะลดลงและก็ลมแรงโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสส่วนทางภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและทางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังขอคนละหนึ่งกำลังใจครับด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 25 มกราคมนะครับลักษณะอากาศพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงเกิดหมอกในช่วงตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาเกิดขึ้นหลายพื้นที่โดยทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกันได้ส่วนทางภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและรวมถึงภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นช่วงเช้านะครับแล้วพอตกในช่วงสายๆกลางวันนะครับอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับบริเวณยอดดอยและก็ยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างน้ำแข็งในบางแห่งนะครับก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณประเทศไทยเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวประมงนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในช่วงเช้าโดยมีหมอกหนาเกิดขึ้นหลายพื้นที่และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวแล้วก็มีหมอกในช่วงเช้ามีหมอกหนาเกิดขึ้นหลายพื้นที่และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีหมอกหนาเกิดขึ้นหลายพื้นที่และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 17-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในช่วงเช้ามีหมอกหนาเกิดขึ้นหลายพื้นที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรจากนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในช่วงเช้าทางตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%ของพื้นที่ตกกระจายตัวในบางแห่งและก็ตกหนักในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสครับอุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัว20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลอากาศจะเย็นกับมีหมอกในช่วงตอนเช้ามีหมอกหนาเกิดขึ้นหลายพื้นที่และอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกที่พัดพาความเย็นมาจากเทือกเขาหิมาลัยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมไทยตอนบนค่อนข้างลึกขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ 27 ถึง 28 มกราคมนี้นะครับจะลงมาปกคลุมทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ประกอบกับมวลเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะครับเป็นช่วงจังหวะที่แผ่ลงมาพอดีนะครับก็จะส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีอากาศแปรปรวนนะครับแล้วก็จะมีปริมาณของฝนเพิ่มนะครับแอนตี้ไซโคลนนะครับที่ปกคลุมแถวทางประเทศอินเดียนะครับก็เริ่มเคลื่อนตัวนะครับมาปกคลุมแถวบริเวณทางอ่าวเบงกอลนะครับทาง ด้านชายฝั่งนะครับของทางประเทศอินเดียทางด้านตะวันออกนะครับก็โดยคาดการณ์ว่าจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดนะครับจะเคลื่อนตัวลงอ่าวเบงกอลประมาณช่วงปลายเดือนนี้นะครับแต่ก็ยังคงต้องจับตาเพราะยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะครับจากภาพถ่ายของเรดาร์สภาพอากาศปริมาณของฝนที่ตกจากสภาพอากาศที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เริ่มมีฝนตกปล่อยๆเกิดขึ้นทางไทยตอนบนในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางภาคตะวันออกนะครับก็เริ่มมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับในช่วงวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ก็เริ่มมีปริมาณของฝนตกแช่แล้วก็ปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับโดยเน้นตั้งแต่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะครับทางจังหวัดตรังทางพัทลุงนะครับหาดใหญ่สงขลาจังหวัดสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนทางภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนถึงตอนกลางเป็นปริมาณของฝนตกเล็กน้อยนะครับตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถวทางจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองสุราษฎร์ธานีพังงานะครับแถวทางจังหวัดกระบี่เขาพนมจังหวัดภูเก็ตท้ายเหมืองกระโปงตะกั่วป่าแถวทางดอนสักนะครับแล้วก็ท่าสาราแถวทางพระแสงชว่างนาสารสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องกราบขอสารภาพตามตรงเลยคือว่าไม่ไหวนะครับแอดมินไม่สบายแล้วก็จมูกมันอู้อี้นะครับหายใจไม่ค่อยออกนะพอการรายงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยง่ายนะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอคนละ1กำลังใจครับด้วยการกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับเกษตรกรทันข่าวก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ